สวัสดีครับผมพบกับหน่งอีซูซุนะครับเฮียหวนสกลนครนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาอ่า มาชมนะครับ Isuzu MU-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า Active นะครับ ว่าเราจับแต่งนะครับ จับ ใส่อุปกรณ์เพิ่มนะครับ แต่งอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ทำให้ดูดีขึ้นนะครับ วันนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับที่ที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัว ราวแหลกหลังคานะครับ ตรงนี้คือในในส่วนของรุ่น Active นะครับเขาจะไม่มีตัวราวแหลกหลังคานะครับ แล้วก็ เพิ่มเป็นอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็ทำให้ดูหล่อขึ้นเลยนะครับ ผมเป็นราวแหลกนะครับ พร้อมกับตัวใส่อุปกรณ์นะครับ ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ด้านหลังตัวนี้คือเราติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมจะส่งมอบแล้วนะครับ ก็จับเพิ่มอุปกรณ์นะครับนิดหน่อยนะครับ เพิ่มขึ้นมาก็ทำให้ดูดีขึ้นนะครับ กับตัว Active นะครับ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ จับเพิ่มอุปกรณ์อีกนิดหน่อยนะครับ ก็ทำให้ตัวรถนะครับ ดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็คุ้มมากนะครับ ในส่วนของรุ่น Active นะครับ ก็ ภายในนะครับตัวนี้นะครับ เราก็เพิ่มตัวอุปกรณ์นะครับ คิ้วกันสาดแล้วก็ตัวนี้ติดฟิล์มนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นของลามิน่านะครับ ที่ติดให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับ ที่เราเห็นก็จะเป็นตัว กันลายพวกบันไดพวกนี้นะครับ ก็ป้องกันนะครับ สีถลอกนะครับ ก็รุ่น Active นะครับ ก็คุ้มมากนะครับ จับเพิ่มอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับ ก็ทำให้ตัวรถเราสวยขึ้นนะครับ ดูดีขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ รุ่น Active นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพันเท่านั้นนะครับ เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ได้รถที่สวยขึ้นนะครับ ไม่แพ้กับรุ่นท็อปเลยนะครับ กับราคาที่คุ้มมากนะครับ ผมก็วันนี้นะครับก็พาดูในรุ่น Active นะครับ ที่ต่อจากคลิปนี้แล้วนะครับ ว่าเพิ่มอุปกรณ์แล้วเป็นยังไงนะครับ ดูดีขึ้นนะครับ ก็สวยขึ้นเลยนะครับ กับรุ่น Active นะครับ ราคาคุ้มๆนะครับ ผมโอเคครับผม